บอกก่อนนะว่านี่คือบทวิเคราะห์นะฮะจริงหรือเปล่าคุณต้องไปเทียบเคียงกันเองนะครับ Nvidia นะฮะมีนักวิเคราะห์นะครับเอา Nvidia เนี่ยไปเทียบชั้นกับทองคำไว้เฮ้ยบอกว่าหุ้น Nvidia เนี่ยแหละในช่วงไม่กี่ปีที่จะถึงนี้ข้างหน้านี้เทรนด์ต่อไปนี้เป็นเทรนด์ของ AI เป็นเทรนด์ของ inflation ที่จะเกิดขึ้นนะฮะบอกเลยว่า Nvidia เนี่ยน่าเก็บเนี่ยนะฮะบอกก่อนนะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนี่คือบทวิเคราะห์จาก Bloomberg บอก Nvidia เนี่ยน่าเก็บมาก เพราะไม่ว่าจะมอง Fundamental ด้านไหน Nvidia เข้าตาหมด เทรนด์ที่กำลังจะมาต่อไปคือ AI เทรนด์ที่กำลังจะต่อไปคือชิปแล้วก็ Nvidia มีเทคโนโลยีที่ดี แล้วก็เป็น number one อยู่ในมุมของไอ้ GPU ที่เอามาทำไอ้ตัว chip maker แบบเนี้ยหุ้นนี่ market cap ก็โตเอาโตเอานะฮะนักวิเคราะห์ก็มองว่ายังไปได้อีกนะฮะเทรนด์เหล่านี้เทรนด์ inflation ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ด้อยค่าพวกเงินลงต่างๆเนี่ยนะ inflation มันเกิดขึ้นใช่ไหมเงินมันก็จะเล็กลง เขาบอกว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับเทรนด์โดยเฉพาะยิ่ง Nvidia เลยนะ ถ้าเราพิจารณาให้ดีไม่ได้มีผลอะไรเลยนะฮะแล้วก็การเจริญเติบโตของ Nvidia ก็ยังจะโตต่อไป แล้วก็จะโตแบบเยอะๆซะด้วย เพราะฉะนั้นการเอาเงินไปซื้อหุ้น Nvidia จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งในการรักษามูลค่า <laughs> เข้าใจว่า store of value ด้วยนะเว้ย store of value นะทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ผมพูดนะ บอกก่อนข่าวมันพูดนะฮะ เป็น store of value ด้วยนะว่ากันไปนะโดยการเก็บ Nvidia <laughs> เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะแต่ว่าตอนจบนะของข่าวเนี่ยมันก็ไม่วายนะฮะมันก็กลับมาเรื่องของ Cryptocurrency ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการเปรียบเทียบครับนอกเหนือจาก Nvidia ก็มีการเปรียบเทียบ Bitcoin นะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแสเรื่องของการสู้เงินเฟ้อเนี่ย hedge inflation เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าต้องเก็บ Nvidia ซะอย่างเดียวนะฮะก็จะมีอีกหลายกลุ่มที่ไปเก็บตัว Cryptocurrency นะแล้วก็กระแสนั้นน่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะเพราะฉะนั้นอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ Cryptocurrency ไม่ใช่แค่ตัว Nvidia นะจ๊ะ ในข่าวก็บอกไว้แล้วก็มองว่า Cryptocurrency ทั้งตลาดเนี่ยก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น จริงๆ Bitcoin ตัวเดียวแหละ แต่ว่าตัว Altcoin ตัวอื่นมันก็พอมาเล่น Bitcoin Altcoin มันก็ขยับตามนะ อันนี้มันก็เป็นสัจธรรมอยู่ เพราะฉะนั้นทั้งตลาดก็น่าจะขึ้นต่อไปหรือเปล่า อันนี้คือบทวิเคราะห์ทั้งหมดจาก Bloomberg นะฮะ <laughs> เอา Nvidia ไป Store of Value นะฮะเทียบกับทอง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน มองระยะสั้นอะไรอย่างเงี้ยหรอนะ แต่ว่ายาวๆมากๆ มันมองไกลๆมากๆ มันจะไม่ได้เดะไกลๆของเขาก็แค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัว